ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้แกอีพามาเอาหน่อข่านะคะ มาหาหน่อข่าไปไว้ต้มแมลงค่ะ เอาไว้ต้มกินกับน้ำพริก เดี๋ยวเอามาทอดกันเลยค่ะหน่อข่านะคะ นี่ อันนี้อยู่ส่วนห้องไทเลยเองค่ะ โอ้ยจักรจันทร์ก็ร้อง นี่ดึงเอาแบบนี้ค่ะ นี่ได้หนึ่งหน่อแล้ว นี่สอง อ่อนๆเลย ตัวนี้ออกเยอะสาม นี่ตัวนี้ก็มีค่ะ นี่ ดึงเอา สี่ ห้า นี่ค่ะ โอ้อันนี้ได้ขาไปด้วย หัวมันยาว ได้ขาด้วย ค่ะนี่หน่อข่าของเฮานะคะเฮาก็เอาซ้ำนี้ค่ะ เอาพอได้ต้มนะคะ อันนี้ก็อยู่ส่วนไทเลยเองค่ะ เมื่อนี้อีต้มหน่อข่ากับแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวเฮามาปอกกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราได้ซ้ำนี้ค่ะปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ